จัดรถครอบครัวแบรนด์หลักมาให้เลือกทั้ง สอง รุ่นย่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นคันนี้ Fortuner คันนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว V ขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นสองพัน โล กับราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น แล้วก็เป็นคันนี้นะครับ isuzu Mu-X คันนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ ตัว ดี วี ดี Dionic Navi ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเป็นไง เดี๋ยวพารับชมกันสำหรับด้านหน้าตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลน แอล อี ดี ทั้งคู่นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เหมือนกันนะครับ ตัวด้านล้อแม็กนะครับสำหรับ isuzu Mu-X นะครับ เป็นแม็ก two-tone ปัดเงา สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยาง Bridgestone ใหม่นะครับ คันนี้ยางปี ยี่สิบสี่ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวมาให้เหมือนกันสำหรับ isuzu Mu-X นะ คันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction มี cruise control เหมือนกัน หน้าจอ touchscreen มาพร้อมกล้องมองหลังมี navi เหมือนกัน ถ้าเทียบกับ Fortuner นะสำหรับ isuzu Mu-X เขาจะมีจอกลางมาให้สำหรับด้านหลัง แอร์หลังเขาก็มีมาให้เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านท้ายตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกัน แต่สำหรับฝาท้ายสำหรับ isuzu Mu-X นะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ตัวเบาะแถว สาม จะพับแนวราบได้แบบนี้เลย ถ้าเป็นของ Fortuner จะพับปรับด้านข้าง ตัวนี้ใครที่ชอบนะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มาดูสำหรับ Fortuner กันนะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เป็นเกียร์ออโต้ มี cruise control แล้วก็เป็นเกียร์ paddle shift ด้วยนะคันนี้ จอกลางกล้องถอยแอร์ออโต้เหมือนกันตัวนี้จะได้เป็นตัวขับ สี่ นะครับด้านหลังนะครับฝั่งผู้โดยสารมีที่วางแก้วน้ำมาให้เหมือนกัน ตัวนี้จะไม่มีจอกลางนะสำหรับตัว Fortuner นะสำหรับด้านท้ายเขาไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding เหมือนกัน แต่จะได้ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยสำหรับ Fortuner นะฮะตัวนี้เป็นตัว Sigma โฟร์ ขับ สี่ ด้วยนะครับเบาะที่นั่งแถว สาม นะสามารถปรับพับได้แบบนี้เลยนะครับนะแขวนนะเป็นเบาะแขวนแบบนี้ ใครที่สนใจนะคันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะราคาต่างกันอยู่ แปดหมื่น บาทนะครับใครที่ชอบค่ายไหนนะครับก็สามารถแจ้งรายละเอียดมาได้เลยนะใครสนใจรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ